สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะให้พวกพี่ๆได้เล่นเกมกัน แต่ไม่ใช่เกมธรรมดา เป็นเกม MOBA in Real Life รู้จักกันไหมเกม MOBA
ไม่รู้จัก
เออ เดี๋ยว
มึงอะมึงอะมึงเป็นใครก็ไม่รู้จัก
จำหนวดมัน
เป็นเฮียอะไรซิปก็ไม่รูดเนี่ย
ทีมทีมงานคุณภาพ
แตกแตกซิปแตก
วันนี้เรามีสปอนเซอร์ใจดีจากกาแม็กพลัสนะครับ อัดฉีดให้ทีมชนะ ห้าพัน บาท อ่าแจกจริงๆ
ร้อนเงินเหรอเพื่อน แจกจริงใช่ไหม
แจกจริงแจกทั้งทีมเลยทีมทีมชนะอ่าผมจะให้แบ่งทีมกันสองทีมนั่นคือทีมพี่ต้าและทีมพี่ยัดทีมพี่ต้าสีแดงส่วนทีมพี่ยัดสีน้ำเงินนะครับผมโดยผมจะให้พวกพี่เนี่ยเป่ายิงฉุบกันเลือกลูกทีมก่อนเป่ายิงฉุบใครเป่าชนะก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อนจริงไหมพี่
เอาทั้งทีมเอาแล้วเป็นทีม มาจากยุโรปปะเนี่ย
กินข้าวกินข้าวกินข้าวพอหัวพี่พอหัว
เดี๋ยวบอกว่า
ใช่พี่
ไม่ใช่พากันเปื้อนโอเคเดี๋ยวผมจะให้พี่ต้าพี่ยัดเป่ายิงฉุบกันเลือกลูกทีมพี่ใครเป่าชนะมีสิทธิ์เลือกก่อน
หนึ่งสองสาม
ชุบชุบ
เอ้
พี่ต้าได้เลือกก่อนนะผม
ย
กูเอาตัวร้อนเงินก่อนเลย เกมจะเป็นยังไงไม่รู้กู
อ่า
กูว่าไอ้เหี้ยนี่ต้องตั้งใจเล่นแน่นอนเพราะว่าแจกเงินรางวัล
โอ้ย
อยู่กับพี่
โอ้ยโอ้
มาเลือกพี่เดย์
โอเคครับอ่ะพี่ยัด
อ่า
ไหน
ครับพี่
เฮ้ยเรื่องไอ้สายโอ้โห
เดี๋ยวไปกล้องเลยพี่หน่อย
หนึ่งสองสามโอ้โห ไอ้ไตอยู่ตรงนั้นแหละ เอาไอ้เบิ้ง
อ่าอ้าวเขาทางเราเลยมันเลือกเองนะ
อ่า
เอ้าไอ้เหี้ยก็ฝั่งที่ยืนเลย
เป่าทำไมอ่ะ
โอเคครับอ่าเดี๋ยวผมอธิบายกติกาก่อนโดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสามภารกิจทีมที่ชนะก็จะรอดจากการโดนทำโทษจากภารกิจนั้นส่วนทีมที่แพ้ก็จะโดนทำโทษจากภารกิจนั้นครับแต่ว่าพวกพี่ต้องไปทอยลูกเต๋าวัดดวงกันอีกทีหนึ่งว่าทอยได้เท่าไหร่ก็จะโดนทำโทษตามจำนวนลูกเต๋าที่ทอยโดนทั้งทีมนะครับไปเฉลี่ยกันเอาเองพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
เฮ้ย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 
อ่ะ
หนึ่งสองสามเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย นี่เป็นไงเออ
เดี๋ยวเราไปเริ่มภารกิจที่หนึ่งกันเลยครับผม ภารกิจที่หนึ่งนะครับมีชื่อภารกิจว่าทีมต้องการแท้งนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้แต่ละทีมเนี่ยส่งตัวแทนมาหนึ่งคนใครคิดว่าเจ๋งคิดว่าอึดทนส่งมาเลยครับผมผมจะให้คนรับ damage การโดนตบ
มึงไม่ทนสุดแล้วล่ะ
มึงอยากได้มึงอยากได้ตังค์ไหมเหรอ
กูกูกูแข็งแรงแต่กูไม่ทน
อยากได้ตังค์ไหมอ่ะ
กูแข็งแรงแต่กูไม่ทน
อยากจะได้ตังค์แต่ไม่สู้เลยเหรอ
เอาสู้ก็ได้กูกูเอง
เบาๆดิเฮ้ยแค่รับ damage จากการโดนตบอะฝั่งนู้นไม่สามัคคี
ไอ้ยักษ์
เถียงกันชิบหายดูฝั่งเราดีกว่า จะยืนซ้อนหลัง ฝั่งกูเนี่ยพูดปุ๊บนี่แย่งกันเลยถ้าใครพร้อมแล้วเดินขึ้นหน้ามาเลยหนึ่งสองสามเป็นไงฝั่งกูเนี่ยเนียบ
มึง
เฮ้ย
มึงอยู่ข้างหน้าสุดแล้ว
เฮ้ยรับ damage จากการโดนตบมาเอางี้โชว์ความสามัคคีเราโอนให้ออกดีกว่า
กำแบเลยอ่ะกำแบ
ข้างกูได้แล้ว
อ้าวแล้วผมอ่ะมีมือสังหารด้วยนะพี่
บอกเลยข้างมือกระจอกกล้องโชว์ของเราด้วย
เนี่ยเนี่ย ดูดูน้องกู
เขาขิงกันเขาขิงกันเขาขิงกัน
เฮ้ยเป็นไงถ้ามึงยังกล้าเอาอีกเหรอ
ของเราบัฟเลยไหม
มันตีทีเดียว
โอ้ยเฮ้ย มันกระทืบเท้าอ่ะเมื่อกี้เออเดี๋ยวกูลองเองอ่ะเชิญ
เฮ้ยอย่ามาลองไปทั่วไว้ของ
กูยังพูดไม่จบเลย
เด็กๆมึงลองแบบแบบนี้ดิ
ไอ้กล้องไปลองเลย
อ้าว อันนี้ตายเลยอันนี้เสียงมา
บอกไปว่ายัง
ยัง
เอ้ย
ยังไม่อยู่กันอีกจัดพอแล้วเล่นไปแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โหรีบ
อ่ะฝั่งผมอ่ะจะมีมือสังหารรับเชิญมาด้วยอ่ะเดี๋ยวขอเชิญมือสังหารเลยครับผม
เป็นผู้หญิงที่ตบมือนะเขาบอกว่า
พี่โบรับหน้าที่เป็นมือสังหารของผมในวันนี้เดี๋ยวผมจะให้มือสังหารผมเนี่ยก็คือพี่โบแบบสลับกันตบพวกพี่แหละคนละหนึ่งทีสลับกันสลับกันแต่ถ้าใครทนไม่ไหวยกมือปุ๊บขอยอมแพ้ก็คือจบเกมทันทีนะครับผมพร้อมกันยัง
เฮ้ย จะไม่พูดเหี้ยอะไร
ครับงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มภารกิจที่หนึ่งกันเลยครับผม
Arena of Glory MOBA ฉบับคนจริง
เดี๋ยวตกลงกันว่าใครจะโดนก่อน
ฝั่งกูก่อนเลยมา
ฝั่งนี้ก่อนนะฝั่งสี
เด็กกูสุดยอดอยู่แล้ว
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยพี่
ดูนะ
โดนตบเฮ้ยเป็นไง
ไหวไหม
ไหว
มามา
คิดว่าแรงกว่านี้เนี่ย
เฮ้ยตบมาอีกขอแรงกว่านี้อีก
ตบเลยนะพี่
ใช่ครับ
โอ้ยไปโอ้ยต่อแล้วเว้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย
เอา โอ้ยโอ้ย
ตามไป
ตาม
เฮ้ยน้องกูเว้ย
ไม่ไม่ไหวก็ไม่ไหวก็ยก
เฮ้ยน้องกูไหวเว้ยน้องกูไหวไปยาวไป
พอเลย
ยังไหว ไปเลย ห้าพันบาท ห้าพัน
ผมยิ้มยัง ไม่มีความรู้สึกเลยยิ้มยัง ยิ้มยัง ผมยิ้มยัง
ยิ้มอยู่ยิ้มอยู่
ไม่มีความรู้สึกเลย
พวกมึงสนุกกันไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเนี่ย
นี่มึงดูน้องกูนี่นี่เป็นไง ได้อีกได้อีกไม่เชื่อดูได้อีกได้อีก
โชว์สถิติไว้
โชว์สถิติตัวเอง
อ่า
ขอดู
เหมือนลืมตาไม่ขึ้นเลยแบบ เต้นแม่งตึงอ่ะ เหมือนไปฉีดโบท็อกซ์ไปเลย
สรุปนะครับทีมพี่ต้าครับพี่เดย์ยกมือยอมแพ้ไปนะครับทีมพี่ยัดเป็นผู้ชนะครับใน
ทีมเราเทียมหนึ่งสองสามเฮ้ย
โอเคครับเดี๋ยวไปทอยลูกเต๋าทำโทษกันเลยครับผม อ่ามาเข้าสู่บททำโทษกันเลยนะครับบททำโทษของภารกิจนี้ก็คือโดนมะเขือเทศปลาอัดหลังครับผม
เอ้ยทีมเราไม่โดนด้วยทำให้ดีใจกวนหน่อยเฮ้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 ย เฮ้ยเฮ้ยมาดิ
ทีมเราทำ
ไอ้น้องมา โอ้โห แต่ไปกินข้าวเพิ่มเหรอ หน้ามึงต้องอ้วน
อ่าเราจะให้พี่โบนะครับทอยลูกเต๋าพี่โบพร้อมแล้วก็ทอยลูกเต๋าได้เลยครับพี่
หนึ่ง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 ไป
มึงอ่ะไอสัตว์ทำทีมแพ้มึงอ่ะอ่ะ
ก็ได้ยอม
อ่ะ
พี่เดย์ครับเป็นคนโดนทำโทษนะครับผมเดี๋ยวรบกวนทีมเสียเงินปา
มึงปาเลย
จัดไป
แพ้เลย
กูเอง
Arena of Glory MOBA ฉบับคนจริง
อ่ะพี่ยักษ์ครับถ้าพร้อมแล้วปาได้เลยครับพี่
กลางหลังเลยวะกลางหลัง
อะไรโดนหัววะ
เอาไปกี้เข้าหัวปาใหม่ดิต้องเอาหลังโทษทีโทษทีโทษที
ถ้าพร้อมแล้วปาได้เลยครับพี่
แน่นแน่น
เปลี่ยนไปในกล้องไหม เปลี่ยนไปในกล้องไหม
มันไม่แรงหรอก
เปลี่ยนไปในกล้องอีกกล้อง
เวงเวง
แต่ความรู้สึกมันมันก็ก็ก็ได้นะ
พี่ก้องถ้าพร้อมแล้วปาเลยครับพี่
นี่เป็นมือต้องต้องต้อง
โอ้ยเหี้ยไตกู
ตายเหรอ
เกมนี้กูไปให้ก่อนไอ้สัส
เฮ้ยหนึ่งสองสามเฮ้ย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 
ให้ดีเลยอยู่ดีเลยอยู่
โดนโดนโดน
โอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มภารกิจที่สองกันเลยครับผม อ่าภารกิจที่สองครับมีชื่อภารกิจว่าคนจริงตีป้อมผมจะให้ทีมที่เล่นเนี่ยส่งตัวแทนออกมาสองคนคนหนึ่งเป็นป้อมอีกคนหนึ่งเป็นคนฟังส่วนอีกทีมหนึ่งส่งตัวแทนมาคนหนึ่งครับเป็นคนตีกติกาคือคนที่ฟังจะต้องปิดตาส่วนคนเป็นป้อมต้องถูกตีครับผมคนที่ฟังครับต้องทายให้ถูกว่าป้อมโดนตีไปทั้งหมดกี่ทีแล้วก็เราจะสลับกันเล่นคนละเทิร์นนะครับผมแต่ละทีมตกลงกันเลยว่าใครจะเป็นป้อมใครเป็นคนฟัง
ไหวไหม
โอ้โห เอาคนอื่นก่อนเลยพี่
เหรอ
เลือกคนอื่นก่อนเลย
มึงไม่ไหวเหรอ
เลือกคนอื่นกันเลย
เอาอย่างเงี้ยกินแรงอีกแล้วเนี่ยมึงอะเป็นป้อมไหวไหม
มึงเป็นป้อมเนี่ยทรงมึงเหมือน
กูเลยนะ
เออป้อมใหญ่
แล้วมึงพวกมึงฟังเป็นเปล่า
เป็นดิ
เป็นเดี๋ยวกูให้ไต่ไปฟัง
เออ
มึงเอาไปตีเขา
เออเดี๋ยวกูไปตี
เป็นป้อม
นี่จัดไปพี่
มึงฟัง
อ่าโอ้ย
โอเค
ทีมพี่ยักษ์เอ้ยทีมพี่ต้าตกลงกันเลยผม
มีประสบการณ์ด้านการโดนตีมาแล้วมึงเป็นป้อมไหมเฮ้ยกูหมอบที่เป็นคนฟังเฮ้ยแป๊บนึงเฮ้ยได้ยินคนที่เชียงใหม่คุยกัน
ไอ้เหี้ย
แต่พี่
คนที่เชียงใหม่พูด อ๋อโอเค
ไอ้ฮาง
คนโอ้ยคนนี้คนที่เชียงใหม่ไอ้เชี่ยเนี่ยแหละทีมเดียวกัน มันไม่ได้ด่ามึง
ไอเนี่ยมันฉลาดมันให้มันนับดีกว่า
เออเดี๋ยวผมฟังเอง
เทพแห่งเกม
ใช่มันนับดีกว่า
ได้กูเป็นป้อม
เออ
อ่ะ
เดี๋ยวตกลงกันนะว่าใครจะเล่นก่อน
ให้พวกมันเลยเมื่อกี้เราเล่นก่อนไปแล้ว
เออทีมนู้นเล่นก่อนบ้าง
โอเคคนเป็นป้อมผมมีของมาให้แต่งแต่งตัวแล้ว
อ่า
โอเค อ่าโอเคป้อมแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม
พิธีกรครับ
ครับพี่
อันนี้ชุด
ใช่ครับ
ป้อม
ใช่ป้อม
มันจะเหมือนไปป่ะครับ
แบบนี้แหละป้อมป้อมอย่างนี้แหละ
รีบเล่นเลยรีบเล่นเดี๋ยวมันนั่งหลับ
คนเป็นป้อมนะครับเวลาโดนตีต้องปิดตากล้องนะพร้อมแล้วไปเลย
ได้
บึก
ครับ
ฟังป้อมโดนตีไปทั้งหมดกี่ทีครับผม
สิบครับ
สิบครับผมสิบถูกต้องครับผม
เฮ้ย
อุ้ยหูดีว่ะ
ต่อไปทีมสีน้ำเงินครับผมทีมพี่ยักษ์มาเป็นป้อมครับผม ถึงตาทีมพี่ยักษ์นะครับมาเป็นป้อม
เฮ้ย
เฮ้ย
โบ๊ะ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 เหมือนยัง
รู้อะไรบ้างไหมเนี่ย
รู้เลยไหมเนี่ย
ไหวไหมพี่อ่ะถ้าพร้อมแล้วพี่เดย์ตีได้เลยครับพี่ อ่า
หยุดแล้วหยุดแล้ว
อ่าไต๋ไต๋คนฟังป้อมโดนตีทั้งหมดกี่ทีครับผม
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผม
นี่เป็นไงหูหูอย่างดีโอ้โห
หานาฬิกาเรือนหนึ่ง
เฮ้ย
เดี๋ยวป้อมสีแดงโดนตีเลยครับผม ทีมสีแดงครับถ้าพร้อมแล้วตีได้เลยพี่
สู้
คนฟังป้อมโดนตีทั้งหมดกี่ทีครับผม
สิบเจ็ดครับ
เป็นคำตอบที่ผิดครับผม ป้อมโดนตีไปทั้งหมดสิบสี่ทีเขานับจากการตีป้อมซึ่งโดนตีไปทั้งหมดสิบสี่ทีไอเสียงที่เหลือมันมาจากไหนพี่ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มสีน้ำเงินกันเลยครับผม ตอนนี้รอบที่สี่นะครับคะแนนแต่ละทีมเสมอกันอยู่หนึ่งหนึ่งนะครับผมพี่เดครับถ้าพร้อมแล้วตีป้อมได้เลยพี่
เคยหยุดยังครับ เขาหยุดตีป้อมยังครับ
เขาหยุดตีป้อมแล้วพี่
หยุดแล้ว
อ่าไต่ไต่คนฟังนะครับป้อมโดนตีไปทั้งหมดกี่ทีครับผม
สามเจ็ด
สามเจ็ดนะครับผม สามเจ็ดเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผม
เย้ ป้อมเราชนะไว้ป้อมเย้
เฮ้ยดีใจพี่ดีใจดีใจพี่ดีใจ
เฮ้ยเราชนะ
เออพี่
ดีใจเราชนะ
เออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
แป๊บนึงนะครับพี่จะตีอะไรขนาดนี้
ก็น่าจะพอๆกันกูก็เหนื่อยเหมือนกันกูยังก็ปวดแขนเลยเนี่ย
ตอนนี้ทีมสีน้ำเงินมีคะแนนนำทั้งหมดสองต่อหนึ่งครับผมทีมสีน้ำเงินชนะไปครับผม
สุดยอดพี่โอ้โหสุดยอดพี่สุดยอด
เดี๋ยวเราไปทอยลูกเต๋าทำโทษกันเลยครับผม อ่าเดี๋ยวเราเข้าสู่บททำโทษกันเลยนะครับก็ตอนนี้รบกวนพี่ลีเป็นคนทอยลูกเต๋านะครับ
ได้ครับ
บททำโทษก็คือเข็มขัดฟาดหลังนะครับผม
โอ้ยต้องหลับตาด้วย
ปิดตาพี่ปิดตาโอเคพี่เอามาแล้วมาเลย
หนึ่ง
หนึ่ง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 
อ่า
ทีมมิต้านะครับโดนนำโทษไปทั้งหมดสองทีครับผม
เมื่อกี้กูก็โดนตีไปแล้ว
เดี๋ยวผมเองก็ได้
พระเอก
เฮ้ย
ถึงก็ขาดเลยนะมึงบอกไว้ก่อนนะ
มึงรับสองเลยเหรอเฮ้ย
เปล่าหนึ่งทีพอ
เหลืออีกทีนึงว่ะอีกทีนึงว่ะเพื่อน
เอาถูกไหม
มาหนึ่งสองสาม
ดูห่วยอ่ะนี่เขาเท่อยู่คนเดียว
เออเขาไม่สมัครเขาสมัครใจเว้ย
เดี๋ยวจะให้ทีมสีน้ำเงินครับเอาเข็มขัดฟาดโอเคครับเดี๋ยวเราลงโทษกันเลยครับผม
อุ้ยหลังขาดแน่เลยเฮ้ย
ปากครับปากครับเติมสีไป
ครับพี่ก้องพร้อมแล้วฟาดเลยพี่
กูตีมึงเบาๆเมื่อกี้กูเห็นเป็นลูกผู้ชาย ออกมาเสนอตัวโดนรับโดน
ต้องความ
แต่เดี๋ยวไอ้คนต่อไปนี่กูบอกให้กูจะ
แล้ว
ไอ้ใจหมา ไอ้พวกใจหมา
ใช่
ไอ้พวกที่ยืนเป่ายิงฉุบกันมา
แบบเมื่อกี้เอาน้ำหนักเท่าที่เตบึก
ได้
<laughs>
อย่าเราไม่เรา
เดี๋ยวกูจัดให้
เพื่อนกันเพื่อนกันนั่น
กล้องนะพร้อมแล้วพร้อมเลยครับ
มือเดียวก็พอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บแป้
อุ้ยเจ็บแผล
อ๋อเป็นรอยเลย
รอยเลยอ่ะดูดิ
ไหนไหนดูหน่อย
เส้นเลยเนี่ยเนี่ย
โอ้ยเหี้ย
เอาด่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 า
ขอโทษครับเฮ้ยครบสองทีแล้ว
ฮะด่า
พี่ตาไอ้พี่ก้อง
ด่าทำไมอ่ะ
ครับเขาตีอ่ะ
อุ้ย
ที่เดิมไอ้เหี้ยที่เดิมที่เดิมที่เดิม
ด่าด่าด่าแล้วพี่
เสียงดังเสียงดัง
เพลงอ่ะพี่เพลงที่เดิม
เยี่ยมไอ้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 เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเอ้าเมาไอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมึงบอกกูจะติดคุกเหรอ ของแรง
อันนี้ถากอันนี้ถากอันนี้ถาก
เจ็บ
ว่าปล่อยเพื่อนกูเถอะ
ตอนนี้ทีมสีน้ำเงินครับมีแต้มนำอยู่สอง
จะได้วันละ
ต่อศูนย์ครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มภารกิจสุดท้ายเลยครับภารกิจที่สามครับผม อ่าเดี๋ยวเราเข้าสู่ภารกิจที่สามเลยนะครับภารกิจนี้มีชื่อว่าเดี๋ยวพี่แบกเองทั้งสองทีมเนี่ยต้องแบกเพื่อนไปอีกฝั่งหนึ่งกติกาก็คือคนที่หนึ่งต้องแบกคนที่สองมาฝั่งนี้อ่าแล้วคนที่สองเนี่ยต้องวิ่งกลับมาเพื่อแบกคนที่สามมาทางฝั่งนี้อ่าถึงจะรับเป็นหนึ่งรอบแล้วคนที่สามเนี่ยต้องแบกคนที่หนึ่งเพื่อกลับมาฝั่งนี้แล้วคนที่หนึ่งเนี่ยต้องวิ่งกลับมาเพื่อแบกคนที่สองกลับมาฝั่งเดิมปึ๊บอ่านับเป็นรอบที่สอง
ก็คือแบกกันไปแบกกันมาแบกกันไป
แบกกันไปแบกกันมา
มึงแกล้งทีมกูปะเนี่ย
ก็บอกแล้วไงว่าการเลือก
โอ้โหมึงสองคนยังพอแบกกันได้
มึงอย่างว่าแต่มึงเลยกูก็แบกมันไม่ไหวนะไอ้เหี้ยมึงมึงแดกอะไรเข้าไปเนี่ยมึงกินแม่เข้าไปใช่ไหมเนี่ย แม่กินแม่เข้าไปใช่ไหมเนี่ย ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเราจะเล่นกันวนไปเรื่อยๆทีมไหนครบสี่รอบก่อนทีมนั้นชนะครับ
ครบกี่รอบนะ
สี่รอบ
สี่รอบ เหี้ย
พร้อมไหมพี่
พร้อมพร้อมมากพร้อมมาก
พี่พร้อมไหมพี่
ขอเวลาลดความอ้วนสักสี่เดือนได้ไหมครับผมจะกลับมาใหม่
ไปถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มสู่ภารกิจที่สามกันเลยครับผม
Arena of Glory MOBA ฉบับคนจริง
อ่าทั้งสองทีมพร้อมกันนะครับเดี๋ยวฟังสัญญาณนะครับสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงไม่ยืนคน
เหี้ยเอ้ยไม่ชอบคนที่โหล่อ่ะ
สามสองหนึ่งเอาไป
โอ้ยไอ้เหี้ยไป ไปเลย เดี๋ยวขาสั่น
ไปเลย
เดิน โอเค
ไป
ไอ้พี่ไอ้
ไป ไป
ครบอีกหนึ่งรอบนะครับ
มึงขา
เดี๋ยวไป
ไปยันเร็ว
เฮ้ยพี่เขาไปรอบสองแล้ว
เออเดี๋ยวเราแซงมันไปเร็ว เออ
ไอ้ไต่วิ่งไปเร็ว
ไหนเร็ว
ปวดหลัง ไป ไหนไป
เออ
ไอ้ยันลุกขึ้นมา โอ้ โห
อะไรอะไรวะ
มึงแมวมันมา
กูไม่เอามัน
ไปพี่ไปเขาชนะแล้วไปแล้วพี่ไอ้สุดไอ้สุด
ทีมสีแดงเขาเข้าครบสี่รอบนะพี่
เฮ้ยเราเราก็ไปฝั่งนู้นเนี่ยไปเราไป
นี่ครับแบกเป็นจนเสียงแห้งเลย
โอ้โหเสียงวะทีมกูต่อให้ก็ได้นะเมื่อกี้ให้โมคะแข่งใหม่ก็ได้นะอะไรนะแข่งใหม่
โอ้ยไม่ต้อง
หลังมันเสียไปแล้วหลังมันเสียไปแล้ว
โดนลงโทษนะเว้ย
เกมนี้ภารกิจนี้ทีมพิต้าชนะไปนะครับผม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเราไปเริ่มสู่บทลงโทษกันเลยครับผม
ไปเลย
โอเคครับทีมพี่ยัดเป็นคนโดนทำโทษนะครับผมเดี๋ยวให้ทีมพี่ต้าปล่อยลูกเต๋าครับ
พี่ ได้หนึ่งตลอดเลยเราได้หนึ่งอยู่แล้วทอยเลยได้เอ๋
เฮ้ยโทษนะครับมันมันล็อกไว้หกได้ไหมครับ
เฮ้ย
เฮ้ยมัน
ประสานมือกันแล้วทอยพร้อมกันหนึ่งสองสาม
สอง
เฮ้ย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 
รวมรวมกันเลยรวมกันเป็นหนึ่ง
สามรวมกันเป็นหนึ่ง
เปียกรวมไปพี่
ลงกันนะครับใครจะ
โดนตบหน้า
เฮ้ยเฮ้ยกูส่งไอ้ยัดเพื่อนกู
เอาแรงๆเลยเพื่อนเอาแรงๆทีเดียวแรง
อ่ะเดี๋ยวกูเอง
ส่งมือหัวไป
โอ้ยเหี้ยไข่ไม่เท่าไหร่มึงดูมือมันแค่ถือไข่ก็จะแตกแล้วอ่ะมึงอ่ะ
ทีนี้เราพร้อมแล้วโบ๊ะได้เลยนะครับผม
หนึ่งสองสาม
อ่า
หลอกหลอกล่อหลอกล่อนิดนึง
ไข่แดงหรือสมองวะน่ะที่ไหลอ่ะ
เจ็บเจ็บป่ะเพื่อน
เจ็บแรงมือมึงอ่ะมึงเหมือนเอามือตบหัว
เดี๋ยวอาบน้ำเป็นเพื่อนมันไหมเนี่ย
เพื่อความการันตี การันตีว่ามึงไปอาบกับกูแน่
มัดจำมัดจำ
มัดจำไว้ก่อนแล้วกันว่ามึงไปอาบกับกูแน่
โอเคเราทำโทษกันเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปผมจะให้พวกพี่ทอยลูกเต๋ากัน เสี่ยงดวงว่าทีมไหนจะได้เงินรางวัลไป ห้าพัน บาท
ทำอะไรนะ
ทอยลูกเต๋าชิงเงินรางวัล
แล้วเมื่อกี้
อ้าวแล้วกูชนะมาสองเกมอ่ะ
เออ
แข่งเฉย
เอา
เย้
ชิงกันชิงไทยชิงไทย
รวมรวมฝั่งนู้นเรียก
กรรมการ
ชนะมาเมื่อกี้สองอัน
เดี๋ยวเราไปเข้าสู่การทอยลูกเต๋ากันเลยครับผม อ่ะ ถือว่าทีมพี่ชนะผมให้ทีมพี่ทอยก่อน
ไม่ต้องกูได้เลือกให้มันทายทอยก่อนเลย เฮีย มาตั้งนาน
ก็พี่ชนะไง
เรื่องของกูเถอะ
เฮ้ยฝั่งมันเรียก
ไอ้ฝั่งนู้น
เยอะ
เฮ้ยมึงนี่หว่าเทพ
เออ
มึงชนะเกมบ่อย
สาม พอได้สามนะครับผม
เฮ้ย ดวงมึงน่าจะดีสุดแล้วมั้ง
มากูเองอ่ะ
หนึ่งไหม
เดี๋ยวจะให้ทอยใหม่อ่ะ
ให้ทอยก่อนเลย
ทอยก่อนนะพี่
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ทีมสีน้ำเงินได้สองนะครับผม
สองเว้ย
อ่ะ
ถ้าได้สามชนะเลยพี่
หนึ่งหนึ่ง
ทีมพี่ต้าครับได้เงินรางวัลจากกาแม็กพลัสไป ห้าพัน บาทนะครับผมอ่า
อะไรอ่ะไปลองอาบน้ำ
เฮ้ยขอบคุณครับผม ห้าพัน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 
เปิดตำนานอีกครั้งกับสมรภูมิรบแห่งเผ่าพันธุ์ Arena of Glory ที่อัดแน่นไปด้วย All Star Hero ระดับตำนานมากมาย แตกต่างไม่เหมือนใครด้วย map ที่ใหญ่กว่า กับรูปแบบสมรภูมิรบในสไตล์เกม MOBA ฉบับมือถือ สนุกกว่า ครบทุกโหมด Mid War และ ห้าต่อ ห้า เท่านั้นยังไม่พอเพิ่มความเหนือชั้นด้วยโหมด ranking สุดท้าทายดุดันโหดด้วยระบบแบบไม่ขาดตอน ส่งไอเทมรวดเร็วทันใจ ด้วยสัตว์ส่งของ courier ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ซื้อไอเทมได้ตลอดเวลา ครบทุกสายอาชีพไม่ว่าจะเป็น fighter support tank mage assassin และ marksman มากมายด้วยอวตารที่เปลี่ยนได้ตามที่ใจต้องการ Arena of Glory พร้อมดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ที่ App Store และ Google Play
โอเคครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับ ถ้าชื่นชอบเกมแนว MOBA ไม่ว่าจะ หนึ่งหนึ่ง หรือเป็นทีมก็มันด้วยกันได้กับเกม AoG Arena of Glory และถ้าอยากล่าเงินรางวัล ตอนนี้ AoG จะมีการแข่งขันชิงเงินรางวัลกว่า สอง ล้านบาท ใครสนใจฟอร์มทีมแล้วเตรียมไปลุยกันได้เลย โหลดได้เลยครับ ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้
แบบน้ำ
ศึกแรกของ AoG เงินรางวัลรวมมูลค่ามากกว่า สองล้านห้าแสนบาท กับทัวร์นาเมนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี The Fury of Daicaron โดยหาตัวแทนที่แข็งแกร่งที่สุดของแต่ละธาตุ ธาตุดิน Terra Crusher ธาตุน้ำ Hydro Nova ธาตุลม Storm Bringer ธาตุไฟ Blazing Inferno เพื่อไปสู่ศึกครั้งสุดท้าย The Fury of Daicaron เงินรางวัลรวมมูลค่ามากกว่า สองล้านห้าแสนบาท Arena of Glory MOBA ฉบับคนจริง